สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่วัดมหาสวัสดิ์นาคพุทธารามจังหวัดนครปฐมครับซึ่งที่วัดแห่งนี้นะครับเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคต และก็เป็นที่ตั้งของโรงเรียนพระปริยัติธรรมมหาสวัสดิ์วิทยาครับ โรงเรียนพระปริยัติธรรมมหาสวัสดิ์วิทยานั้นถือว่าเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่ส่งเสริมการเรียนการสอนโดยเฉพาะเน้นในเรื่องของพระปริยัติธรรมทั้งด้านบาลีนักธรรมและก็ปริยัติธรรมสายสามัญครับเพื่อส่งเสริมให้สามเณรที่เข้ามาศึกษาที่นี่นะครับได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ บรรยากาศของการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่นี่นั้นเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใหญ่มาก การที่ท่อนไม้แต่ละท่อนนี่ได้มาอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะอยู่กันได้เป็นเวลานานนี่มีมากหรือน้อย น้อยครับเพราะว่าคลื่นมันซัดสาด
ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ เป็นที่อยู่ของพราหมณ์ ที่ชื่อว่า ตุงกระชาก
เรื่องความเป็นมา ของโรงเรียนปริยัติธรรม สายสามัญ มหาสวัสดิ์ วิทยานี้ เกิดขึ้นจากการที่ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคต ได้ดำเนินการ เปิดการเรียนการสอน ระดับอุดมศึกษาหรือขั้นปริญญาตรี แต่เนื่องด้วยว่า บุคลากรที่เป็นพระภิกษุสามเณร ที่จะเข้าเรียนในระดับอุดมศึกษาหรือปริญญาตรี ของวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษนั้น หาได้ยาก อาตมภาพในฐานะ ที่เป็นผู้ บริหารวิทยาเขต ก็มอง เห็นว่าสมควร ที่จะมี โรงเรียนปริยัติธรรมสายสามัญ เปิดสอน สามเณร ในระดับมัธยม เพื่อเป็นวัตถุดิบ ส่งต่อเข้าเรียน ระดับอุดมศึกษาของ วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษ เพราะฉะนั้นโรงเรียน ปริยัติธรรมสายสามัญ มหาสวัสดิ์วิทยาลัย จึงเกิดขึ้นด้วยเหตุผลที่ว่า ต้องการอยากจะสร้างพระภิกษุสามเณร เพื่อเป็น นิสิตนักศึกษา ของวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษ ซึ่งก็ได้ เปิดดำเนินการมาเป็นลำดับ อีกส่วนหนึ่งนั้น ก็เพื่อสงเคราะห์ สามเณรน้อย ซึ่งด้อยโอกาส ที่จะเล่าเรียนศึกษา สายสามัญในทางโลก เพราะขาด ปัจจัยที่จะสนับสนุน ในเรื่องการศึกษา จึงสนับสนุนให้สามเณรเหล่านั้น ได้มาศึกษาสายสามัญ ซึ่งทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นผู้ ควบคุม โรงเรียนปริยัติธรรมสายสามัญนี้ จึงได้ เปิดรับ สามเณรทั่วประเทศ ให้เข้ามาศึกษา หลักสูตร โรงเรียนพระปริยัติธรรมสายสามัญ แล้วก็ได้ดำเนินการขอจัดตั้ง เป็นโรงเรียน ปริยัติธรรมสายสามัญดังกล่าวโดยใช้ชื่อว่า มหาสวัสดิ์ วิทยา ซึ่ง ก็ได้ดำเนินการสนองงานนี้ ทั้งในส่วนที่สงเคราะห์ให้แก่พระภิกษุสามเณร ที่ได้มีโอกาสเข้าศึกษาในส่วนนี้ และในขณะเดียวกัน ก็เปิดวิสัยทัศน์ให้สามเณรทั้งหลาย ได้เข้าเรียนระดับอุดมศึกษาดังกล่าวซึ่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตบริษัทพุทธโคต ได้เปิดการศึกษาระดับอุดมศึกษาเนี่ย ขณะนี้ ก็สองสาขาภาควิชา คือสาขาบาลีพุทธศาสตร์ กับสาขา พระพุทธศาสนา ในคณะผู้บริหารทั้งหมดนั้นก็หวังว่า โรงเรียนปริยัติธรรม สายสามัญมหาสวัสดิ์วิทยานี้ ก็จะรับหน้าที่ สนับสนุน สงเคราะห์การศึกษาของพระภิกษุ และสามเณรทั้งหลาย ให้มีความรู้ เพื่อจะได้เป็นบุคลากร ของพระพุทธศาสนา ในการที่จะช่วยเผยแผ่หลักธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะในส่วนที่จะได้สร้างบุคลากร ให้มีศักยภาพและคุณภาพ มีความรู้ความแตกฉานในพุทธธรรม พร้อมกับนำมาประยุกต์ อธิบาย เทศนาสั่งสอน พุทธศาสนิกชนทั้งหลายให้เข้าถึงหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็นับว่า โรงเรียนปริยัติธรรม สายสามัญมหาสวัสดิ์วิทยา ก็จะได้รับ บทบาทอันนี้ตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียนที่ได้ตั้งไว้ทุกประการขอเจริญพร
โรงเรียนพระปริยัติธรรมมหาสวัสดิ์วิทยาเนี่ยดำเนินการเรียนการสอนมาตั้งแต่ พฤษภา 2542 โดยการดำริของพระพรหมโมลี ซึ่ง ในขณะนั้น ดำรงสมณศักดิ์ที่พระศรีสุทธิพงศ์ ปรารภให้มีการเรียนการสอน พระปริยัติธรรมแผนกสามัญนี่เพื่อที่จะต่อยอด หรือว่าผลิตบุคลากรป้อนมหาวิทยาลัย แล้วก็ปัจจุบันนี้มีสามเณรที่จบจากเรียนพระปริยัติธรรมขึ้นไปเรียนที่วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษเป็นจำนวนมาก อันนั้นคือวัตถุประสงค์หลักในการจัดตั้งโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมา โดยมุ่งเน้นไปที่ทางด้านการศึกษาทางด้านภาษาบาลีและก็ปริยัติสามัญ ถึงแม้ว่าจะเปิดโรงเรียนพระปริยัติสามัญก็จริงแต่ว่ามุ่งเน้นภาษาบาลีเป็นหลัก โดยที่ว่าวัตถุประสงค์เพื่อต้องการที่จะให้สามเณรเหล่านี้สอบได้ปริญญาธรรม3ประโยคแล้วก็ไปเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาก็คือปริญญาตรีในสาขาวิชาบาลีพุทธศาสตร์และก็สาขาวิชาพระพุทธศาสนา ซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นสามเณรโควต้าไม่ต้องสอบเข้า ที่จบจากโรงเรียนพระปริยัติแห่งนี้เพราะฉะนั้นในการจัดการเรียนการสอนนี้ มีมาเริ่มแรกก็โดยพระครูธรรมธรยอดสุจิตโตซึ่งในขณะนั้นเป็นเจ้าอาวาส ได้ดำเนินการเปิดการเรียนการสอนโดยมีหลวงพ่อพระพรหมโมลีให้การสนับสนุนและก็มีครูใหญ่ตั้งแต่รูปแรกก็คือพระมหาวาสนากัลยาโน มาถึงปัจจุบันก็พระมหาบุญเที่ยงฐานสุโภเป็นครูใหญ่ โดยมีอาตมาภาพเป็น รักษาการผู้จัดการในปัจจุบัน ซึ่ง การเรียนการสอนนั้นก็คือเปิดเรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ หยุดเสาร์อาทิตย์เพราะว่าที่แห่งนี้มีครูประจำ ก็มีทั้งครูฆราวาสและครูพระที่มาทำการสอน ปัญหาอุปสรรคก็มีพอสมควรเพราะว่า เนื่องจากครูที่มาสอนนี้เนี่ยสถานภาพไม่มั่นคง คำว่าสถานภาพไม่มั่นคงก็คือในด้านงบประมาณการบริหารจัดการเนี่ยมีปัญหาพอสมควร เพราะว่าเราได้รับเงินสนับสนุนจากสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ ในส่วนที่เป็นหลัก นะส่วนรองลงมาก็คือการบริจาคของญาติโยมทั่วไป ซึ่งก็มีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่โอกาส ในส่วนที่เป็นปัญหาหลักจริงๆก็คือ ด้านงบประมาณนั้นก็คือให้มาเฉพาะเงินอัตราจ้างของครูก็จะไม่มีเงินบริหารในส่วนอื่นเพราะฉะนั้นอันนี้คือปัญหาอุปสรรคใหญ่แต่ว่าการเรียนการสอนนั้นเราก็ให้นักเรียนที่มาอยู่ในวัดมหาสวัสดิ์ทั้งหมดนี้เรียนฟรี โดยการอุปถัมภ์ของญาติโยมชาวบ้านในบริเวณหมู่บ้านมหาสวัสดิ์แห่งนี้ ซึ่งถือว่าก็ ในส่วนเรื่องภัตตาหารก็ถือว่ามีอุปสรรคพอสมควร บิณฑบาตตอนเช้านี่ก็พอเฉพาะตอนเช้าตอนเพลนี้ไม่พอ ก็ต้องหาเงินในส่วนนี้มาสนับสนุนก็คือต้องจ้างแม่ครัวมาทำกับข้าวทุกวัน ในส่วนที่เป็นตอนเพล เพราะฉะนั้น ในส่วนตอนเช้าก็บิณฑบาตก็พอเฉพาะตอนเช้าตอนเพลก็มี ถ้าวันไหนมีเจ้าภาพมาเลี้ยงภัตตาหารไม่ว่าจะเป็นครบรอบวันแต่งงาน ครบรอบวันตาย หรือว่าทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลเราก็จะได้ในส่วนนี้มาสนับสนุนก็คือทางวัดไม่ต้องมารับผิดชอบภาระตรงนี้มาก อันนี้คือในส่วนที่ทางด้าน อาหารส่วนทางด้านปัจจัยที่อยู่อาศัยนั้น เนื่องจากว่า วัดมหาสวัสดิ์เนี่ย เป็นวัดที่ตั้งขึ้นมาใหม่ และก็เปิดพร้อมขึ้นมามีวิทยาเขตอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นอาคารสถานที่เราก็ถือว่าพร้อมพอสมควรไม่ว่าจะเป็นอาคารที่พักเป็นห้องเรียนเป็นห้องสมุดเป็นอะไรเราก็พร้อมแต่ว่าในส่วนที่ขาดก็จะเป็นทางด้านภายในก็คือหนังสือ และก็อุปกรณ์การศึกษาอย่างอื่น นะส่วนว่าตัวอาคารนี่เรามีพร้อมอยู่แต่ว่าในส่วนที่ขาดก็คือไม่ว่าจะเป็นหนังสือไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การศึกษาเพราะว่าที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมของเรานี้เรายังไม่มี ห้องคอมพิวเตอร์ที่สมบูรณ์ เพียงแต่ว่าเรามีในงบประมาณจำกัดแต่ถือว่าก็มีไม่น้อยกว่าโรงเรียนอื่นก็มีอยู่ประมาณ 20-30 เครื่องแต่ว่ายังไม่พอแก่ความต้องการของนักเรียนเพราะว่านักเรียนเนี่ยตามทะเบียนที่เราส่งเรียนเนี่ยมีประมาณ161รูป เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นปัญหาพอสมควร อันนั้นในส่วนที่จากการศึกษาส่วนห้องสมุดเราอาศัยห้องสมุดจากของพระปริยัติส่วนหนึ่งและก็ของวิทยาเขตบาลีสถาพุทธโฆษส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่องห้องสมุดถือว่าเรามีความพร้อมเต็มที่ แต่ว่าในส่วนเรื่อง บริเวณอาคารที่พักก็พร้อมแต่ว่าส่วนปัญหาอุปสรรค ใหญ่ๆก็คือเรื่องของการภัตตาหารแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟที่เราจะต้องรับผิดชอบเยอะเพราะว่ามีพระภิกษุสามเณรมาอยู่เป็นจำนวนมากเนี่ย การใช้จ่ายค่าไฟและก็วิทยาเขตมาอยู่ในวัดแห่งนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนร่วมกันระหว่าง ถ้ามองภาพรวมก็คือทั้งร่างกายนี่มีทั้งแขนซ้ายแขนขวา นั่นก็คือเราแยกกันไม่ออกว่าอันไหนเป็นโรงเรียนอันไหนเป็นวิทยาเขตอันไหนเป็นวัดเพราะมันอยู่ในที่แห่งเดียวกันเพราะฉะนั้นปัญหามันก็คือมันจะเดินหน้าไปพร้อมกันทั้งหมดแล้วก็ความพัฒนาก็จะไปพร้อมกันทั้งหมด เรามุ่งเน้นก็คือว่า ตั้งเป้าว่าอยากให้นักเรียนจบปริญญาธรรม3ประโยค โดยที่ว่าไม่ต้องต่อม.4 ม.5 ม.6 ก็ถือว่าเทียบเท่าขึ้นไปเรียนปริญญาตรีได้เลย วัตถุประสงค์ว่าเรียนม.1 ม.2 ม.3 ใน3ปีแล้วก็เรียนบาลีประโยค1 2ประโยค3 3ปีก็คือใช้ระยะเวลาแค่3ปี แล้วก็ไปต่อปริญญาตรีได้เลย แทนที่เราจะมาต่อม.4 ม.5 ม.6 ให้เสียเวลาอีก3ปีอันนี้คือ เป้าหมายในอนาคตที่เราตั้งปณิธานไว้อย่างนั้นว่าจะต้องให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้ นะส่วนช่วงเย็นก็คือเวลา 20 นาฬิกาไปถึง 21 นาฬิกาเรียนนักธรรม นะเพราะว่าเราจะต้องสนับสนุนการศึกษาของคณะสงฆ์ด้วย นะเราไม่ทิ้งถึงแม้ว่าจะมีโรงเรียนพระปริยัติสามัญขึ้นมาก็จริงแต่ว่านักธรรมบาลีเราไม่ทิ้งเราถือว่าเรามุ่งเน้นบาลีนักธรรมเป็นหลักส่วนปริยัติสามัญเป็นรอง ปัจจุบันนี้มีสามเณรที่มาก็คือมาจากทางภาคเหนือและก็ภาคอีสานเป็นหลัก แล้วก็มีทางภาคใต้บ้างภาคกลางบ้างแต่ว่าไม่มาก โดยที่มาอยู่แล้ว ที่ไหนก็ต้องมีกฎระเบียบ ที่วัดมหาสวัสดิ์นี้มีกฎใหญ่อยู่2ข้อก็คือ1ต้องทำ2ห้ามทำต้องทำก็คือทำกิจวัตรของสงฆ์ทุกอย่างต้องทำ2ห้ามทำห้ามทำนี้เป็นกฎใหญ่ก็คือมีโทษหนักถึงขั้นไล่ออกแล้วก็ให้สึก ก็คือ1ห้ามทะเลาะวิวาทต่อยกัน2ห้ามลักขโมย3ห้ามมียาเสพติด อันนี้คือกฎใหญ่ว่าห้ามทำส่วนต้องทำนั้นก็คือ1ต้องทำวัดสวดมนต์ต้องบิณฑบาตต้องทำกิจกรรมของคณะสงฆ์ทั้งหมดอันนี้คือกฎใหญ่เราวางกฎแค่2ข้อในการบริหารจัดการทางในอนาคตน่าจะเป็นภาพที่ดีเพราะว่าปัจจุบันนี้ หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมท่านก็นิมนต์เจ้าวาดเข้าประชุมทุกเดือน เพื่อว่าจะได้หาทุนทรัพย์ในการมาเลี้ยงพระทหารเพลพระภิกษุสามเณรที่เรียนที่วัดมหาสวัสดิ์นาคพุทธารามเพราะว่ามีพระภิกษุสามเณรอยู่เป็นจำนวนมากท่านก็จะอาศัยระดมทุนจากเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดและก็มาเลี้ยงพระทหารและก็ในส่วนที่ว่า เป็นค่าน้ำค่าไฟอันนี้ถือว่าเป็นการสนับสนุนของพระผู้ใหญ่ในเขตจังหวัดนครปฐมนั้นเราก็ได้รับความสนับสนุนด้วยดี
อาจารย์มีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้าน
ก็อยากจะฝากว่า พระเณรที่มาเรียนหนังสือนี้ก็คือเป็นชาวบ้านแต่ว่าเราได้รับการดูแลจากรัฐบาลนี้ถือว่าน้อยมากเพราะว่า ในส่วนที่ถ้ามองปัจจุบันนี้เนี่ยก็มองเป็นเด็กข้างนอกแต่ว่าเด็กข้างในนี่เหมือนกับว่าเราเป็นคนที่ด้อยโอกาสแต่ว่าเราไม่ได้ด้อยการศึกษาก็อยากจะให้ ทั้งชาวบ้านและก็ในส่วนที่มี ทุนทรัพย์หรือว่าปัจจัยอยากจะให้มาสนับสนุนในเรื่องของค่าภัตตาหารก็ดีเรื่องการศึกษาไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาก็ดีค่าน้ำค่าไฟก็ดีอยากจะให้มาช่วยในส่วนตรงนี้
ครับสำหรับจังหวัดนครปฐมเรามีโรงเรียน การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญอยู่2แห่ง แห่งแรกก็คือโรงเรียนวัดห้วยประทานโทษโรงเรียนของวัดเสน่หา แห่งที่2ก็คือโรงเรียนมหาสวัสดิ์ของวัดมหาสวัสดิ์ ครับซึ่งทั้งสองแห่ง ในการจัดการศึกษานั้นสำนักงานพระผู้บริหารจังหวัดเนี่ยเราก็ให้การอุปถัมภ์ ในด้านของการบริหารการปกครองเรื่องของการดูแลเรื่องครูอาจารย์ในการบรรจุแต่งตั้ง ส่วนที่2ก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ ในการจัดเบิกเงินถวายเป็นนิตยภัตและ ถวายการศึกษารายหัวของนักเรียนแผนกปริยัติธรรม ในส่วนที่3ทางสำนักงานก็ส่งเสริมในเรื่องของ งานด้านคุณภาพการศึกษา ซึ่งเป็นที่น่ายินดีว่าทั้งสองแห่ง ได้รับการประเมินการศึกษาจากภายนอก ได้รับรองมาตรฐานเรียบร้อยครับและในขณะนี้ โดยเฉพาะโรงเรียนวัดมหาสวัสดิ์ เป็นสำนักปริยัติธรรมที่ ได้รับความสนใจแล้วก็มีนักเรียนค่อนข้างจะมาก แล้วก็มีคุณภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นอกจากการส่งเสริมของปริยธรรมแผนกสามัญแล้ว เรายังมีการอุดหนุน พระที่เรียน ในระดับ มหาวิทยาลัย คือระดับปริญญาตรีของคณะสงฆ์ โดยขอทุนการศึกษาจาก พุทธสมาคมจังหวัดในการให้ทุนต่อเนื่อง ซึ่งปัจจุบันเรามีพระที่ได้รับทุนต่อเนื่อง ระดับปริญญาตรีอยู่ 13 รูป ครับรูปละ 5,000 อยู่ 3 รูป 4 รูป แล้วก็รูปละ 3,000 บาท 3 รูป ซึ่งพุทธสมาคมก็ยินดีที่จะตั้งงบประมาณในการอุดหนุนครับก็จะมีต่อไป อันนี้เรื่องของการให้ทุนการศึกษา นอกจากนี้บทบาทของคณะสงฆ์ก็มีส่วนในการสนับสนุน เช่น คณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมโดยพระธรรมปริยัติเวทีเจ้าวาดวัดพระถมเจดีย์ ก็ได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับคณะสงฆ์ เรียกว่าทุนนิธิองค์พระปฐมเจดีย์เป็นประจำทุกปี โดยเฉพาะทุนที่พระที่สอบนักธรรม ตรีโทเอกพระที่สอบธรรมบาลีแผนกบาลีได้ก็จะมีทุนการศึกษาให้ตามลำดับชั้น ครับแล้วก็ อันนี้ให้กับพระทุกรูปที่ได้ผ่านการสอบครับก็เป็นที่น่ายินดีว่า คณะสงฆ์เราก็ให้ความสำคัญ แล้วก็มีแนวนโยบายว่า พระที่ ได้เรียนนักธรรมได้เรียนบาลีแล้วเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่จะส่งเสริมให้เป็นเจ้าคณะผู้ปกครองในระดับต่อๆไปอันนี้ก็เป็นนโยบายที่ดีในการส่งเสริมให้พระให้ความสำคัญ ในเรื่องของการศึกษาสงฆ์
ซึ่งอาตมานะครับมาจากจังหวัดนราธิวาสนะครับ เพราะว่ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องมาศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ หลังจากการบวชบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนแล้วนะครับ ก็ มีจุดประสงค์อย่างหนึ่งที่จะต้องการมาบวชมาศึกษาเล่าเรียนนะครับ หลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ จึงมีครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็นอาจารย์ของอาตมาเองนะ ได้มีเพื่อนอยู่ทางนี้ก็เลยแนะนำมาอยู่ที่จังหวัด นครปฐมแห่งนี้นะครับ ให้มาศึกษาเล่าเรียนที่นี่ เพราะที่นี่มีครบครับ มีทั้งปริยัติสามัญ มีทั้งนักธรรมและบาลี อาตมาเองก็ได้ มีเห็นความสำคัญ ก็เลยได้มาศึกษาเล่าเรียน อีกอย่างหนึ่งนะครับ ฐานะทางบ้านค่อนข้างที่จะ ปานกลางนะครับ แล้วก็ได้มาศึกษาทางนี้แล้วก็ ค่าใช้จ่ายลดน้อยลงนะครับ ค่าใช้จ่ายลดน้อยลง แล้วก็ทำให้ มีความรู้ความสามารถทั้ง3อย่าง ในเวลาเดียวกัน นะครับ ในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จึงได้มาศึกษาเล่าเรียนที่นี่ นะครับ อนาคตนะครับ ความมุ่งหมายนะครับ ก็ สิ่งที่ได้ร่ำเรียนไปนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับที่ได้มาอยู่ตั้งแต่ที่นี่ตั้งแต่อายุ13ปีนะครับ ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับจนปัจจุบันนี้ก็มาถึงมัธยมศึกษาปีที่6แล้วนะครับ สิ่งที่ได้มานะครับ1โรงเรียนสอนให้เรารู้นะครับความสามัคคีความรัก ของหมู่คณะนะครับ2สอนให้เรากล้าแสดงออกในทางด้านการพูดทางด้านต่างๆนะครับ จนปัจจุบันนี้นะครับก็ทางโรงเรียนได้สร้าง นักเทศหลายรูปนะครับนักเทศหลายรูปนักวิชาการหลายรูปเพราะฉะนั้นแล้วนะครับโรงเรียนแห่งนี้นะครับได้ให้อะไรมากมาย อีกอย่างหนึ่งนะครับการศึกษานะครับพระภิกษุสงฆ์สามเณรนั้น ได้เรียนกันครบถ้วนทุกวิชานะครับ แล้วก็ยังส่งเสริมพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับได้เปิดโอกาสให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรได้มาศึกษาเล่าเรียนที่นี่นะครับก็ขอฝากไปยังนะครับวัยรุ่น สมัยนี้นะครับ ถ้าสนใจอยากจะ ได้รับคำสอนดีๆอยากได้รับคำแนะนำดีๆอยากได้สหายที่ดีๆนะครับก็ขอแนะนำนะครับ เข้ามาศึกษาพระธรรมวินัยหรือว่าทำตัวให้ดีๆนะครับตามโอวาทของพระพุทธองค์นะครับ3อย่างนะครับทำดีละชั่วแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใสเท่านี้ก็พอแต่ถ้าอยากให้ดีกว่านั้นนะครับเข้ามาศึกษาเข้ามาบวชเป็นสามเณรหรือว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์ในบวรพระพุทธศาสนาของเราเจริญพร
นี่คือสิ่งที่น่ายกย่องในการเสียสละและความอดทนของพระภิกษุสามเณรที่จัดการศึกษาอยู่ที่นี่และก็ศึกษาอยู่ที่นี่นะครับเมื่อศึกษาจบแล้วก็จะต้องศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีโดยเฉพาะผู้ที่ศึกษามีความรู้มีความสามารถดีเด่นก็ได้สนับสนุนได้ทุนเฉพาะนะครับในการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโดยการส่งเสริมสนับสนุนของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมโมลีครับเป็นนโยบายที่สำคัญในการสร้างรากฐานที่ดีของสังคมโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนให้มีความรู้ความสามารถครับนี่คือการศึกษาในทางพระพุทธศาสนาของคณะสงฆ์ไทยและของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่ส่งเสริมในด้านนี้ครับท่านผู้ชมครับหากท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ไปร่วมกิจกรรมถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลแด่ท่านที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับและนอกจากนั้นในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้นะครับก็จะมีงานที่สำคัญโดยเฉพาะในวันที่ 22 ตุลาคมครับขอเชิญชวนทุกท่านได้ไปร่วมบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศถวายให้กับล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 พระองค์ผู้ทรงสถาปนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับและนอกจากนั้นในภาคบ่ายก็จะมีการปาฐกถาพิเศษโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์อธิการบดีครับและก็ของท่านติดนัทหันจากประเทศฝรั่งเศสครับขอเชิญชวนทุกท่านไปร่วมกิจกรรมนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ